และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจใหม่ของพรีเซนเตอร์ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool นะคะ ดีเจเพชรจ้าค่ะ วันนี้ Hi-Kool นำฟิล์มกรองแสงอาคารมาติดให้กับร้านทำผมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Juno Hair นะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไง แล้วพรีเซนเตอร์รอคุยกับเราอยู่ ไปพบเขากันค่ะ
เอาสวัสดีครับคุณนุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เพชรสวัสดีค่ะโอ้โหเป็นยังไงธุรกิจใหม่เธอสวยมากอ่ะ ฟิล์มที่ติดวันนี้เป็นไง
โอ้โหคือ
พอละ
ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านทำร้านอาหารทำร้านกาแฟทำโรงแรมทำออฟฟิศเนี่ยเวลาที่เราจ้างดีไซเนอร์อะไรเขามา ดีไซน์มันเป็นสไตล์ glass house เนี่ยสวยจริงมีแสงโปร่งนะแต่พอหน้างานน่ะมันมีความร้อน
อ๋อ
ความแบบอ่าระอุของแดดบ้านเราอ่ะ
อืม
เออทีนี้เนี่ยการแก้ไขเนี่ยต้องให้ Hi-Kool มาช่วยแก้มันถึงจะแบบช่วยได้
คือตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็น N เอ่อ Elite เอ็น อาร์ ห้าสิบ ซึ่งมีเฉพาะฟิล์มอาคาร คุณผู้ชมต้องแยกนะ ฟิล์มกรองแสงรถกับฟิล์มกรองแสงอาคารไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
ดังนั้นเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศให้ดูว่า Juno Hair เนี่ยสวยด้วยฟิล์ม Elite เอ็น อาร์ ห้าสิบ ยังไง แต่ก่อนจะไปดูอย่างอื่น เราคุยกันก่อนค่ะ
มาจ้า
ไหนๆเพื่อนมาเจอกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตชีวิตของหนุ่มโสดคนนี้ค่ะ ว่าตอนนี้ฮอตแค่ไหนที่สำคัญธุรกิจใหม่
ค่ะ โอ้โห หลังเดี้ยงอยู่หลังเดี้ยงอยู่
งอกเงยเป็นดอกเห็ด เดี๋ยวเรานั่งคุยกันเลยค่ะ
อ่ะมาคุยกันค่ะ
ต้องถามเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่ายุ่งแบบยุ่งแบบเลอะเทอะนิดนึงเพราะว่าทำทั้งร้านอาหารแล้วก็มาทำร้านทำผม ใช่แล้วก็มามีขายของออนไลน์อีกมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแต่ละวันยุ่งไม่เหมือนกันอย่างร้านทำผมเนี่ย เราก็มองว่าเจ้าที่ใหญ่ที่สุดยังไม่มีใครเอาเข้ามา เราก็เป็นคนที่ชอบทำผมไปตัดผมร้านนู้นร้านนี้เราก็เห็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่เอ๊ะทำไมเขาไม่เอาเบอร์หนึ่งเกาหลีมาเลยอ่าเราก็เลยไปดันด้นเพื่อไปจีบทางจูโน่ซาลอนมา ใช่
คือตั้งแต่นั่งอยู่อะค่ะต้องบอกว่า Juno Hair เนี่ยอยู่ถนนรัชดาภิเษก
ครับ
หาไม่ยากเลยอยู่ในโรงแรมคราฟเลยค่ะคุณผู้ชมขับรถมาเป็นถนนรัชดาภิเษกนี้เจอเลย
เออ
ดังนั้นพอกลับมาเรื่องฟิล์มคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีหลายเสียงที่บอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันก็เลยมาแบบรับเป็นพรีเซนเตอร์ไงทุกวันนี้ใช้จริงหรือเปล่า
เออ เออ
รถยังติดฟิล์มของ Hi-Kool อยู่ไหมอาคารเลือกใช้ของ Hi-Kool หรือเปล่านี่ต้องฟังจากปากพรีเซนเตอร์เลย
คือต้องบอกเลยว่า รอบตัวของผมอะ ทั้งหมดเป็นฟิล์ม Hi-Kool เลย กระจกใส ที่มันแสงแยงตาให้กลายเป็น กระจกสองหน้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้บริการของ Hi-Kool ไม่อยากให้โดนแสง ยู วี จากแดดก็ใช้ Hi-Kool ปิด ลงรถทั้งหมด ห้องนอนฟิล์มของรถยนต์คือทุกอย่างเลยอ่ะที่มัน ที่มันสามารถใช้ Hi-Kool ได้เราใช้ Hi-Kool หมดเลย เพราะว่าฟิล์มเนี่ย มันช่วยสองอย่างนะอย่างแรกคือความสวยงามอ่าความสวยงามของบ้านหรือว่าความสวยงามของอาคารและบางทีเนี่ยเราอยากได้ กระจกเนี้ยที่มันเป็นกระจกสองหน้าเลย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกระจกบานใหญ่ๆมาห้อยนะครับน้องๆถูกไหม ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีฟิล์มนี่ที่ติดไปแล้วเป็นกระจกได้เลยทั้งกันแดดกันร้อนแถมมีกระจกให้ด้วยนะครับอันนี้คือประโยชน์สองทางความสวยงามและก็กันร้อน ใช่ครับ
อันนี้คือแบบจากปากพรีเซนเตอร์เลยนะคะ เราไม่ได้ยัดเยียดให้ใช้เธอใช้จริง
แล้วอีกอันนึงที่ชอบมากคือแบบ Hi-Kool เนี่ย ตัวแบบเอ่อ ceramic back ที่ใช้เนี่ยมันมืดจนแบบ เอาไฟฉายส่องเข้าไปยังมองไม่เห็นเลยนะคือส่วนตัวมาก ส่วนตัวแบบส่วนตัวสุดๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแต่งหน้าแล้วมีคนเห็นกินข้าวแล้วมีคนเห็นหรือหาวอ้าปากแล้วมีคนเห็นไม่มีใครเห็นแน่นอน ใช่
เนาะแต่ว่าเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปทำหนังโฆษณาตัวใหม่ สำหรับ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ซึ่ง ดี เจ เพชรจ้าก็เป็นพรีเซนเตอร์เช่นกัน เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เพชรฝากร้าน Juno Hair
ครับสำหรับสาวๆเลยครับผมให้คำนิยามของจูโน่เนี่ยจูโน่ซาลอนว่าเป็นเหมือนสวนสนุกของสาวๆนะ นะครับที่สามารถเข้ามาแล้ว ตื่นตาตื่นใจ มีความสุข กับการได้นั่งชิลเหมือนอยู่คาเฟ่ เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ห้องส่วนตัว หรือโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนะมีลูกเวลาเราตัดผมเราก็กลัวว่าลูกเรา มันจะไปวิ่งเล่นที่ไหนไปเกะกะชาวบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทางจูโน่เนี่ยเขาคิดมาให้หมดแล้วว่ามีห้องรับรองสำหรับเด็กๆมีขนมให้กับหลานๆนั่งกิน ให้อยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่ได้ตลอดหรือจะพาแฟนมาเดทก็ได้ นะสบายแน่นอนคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงนะครับอยากให้แวะมา
และสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจจะใช้บริการร้านทำผมหรือ Hair Stylist นะคะ อย่าลืมว่าแวะมาที่ Juno Hair ค่ะ ที่นี่มีบริการชั้นเยี่ยมที่สำคัญติดฟิล์มกรองแสง อาคารของ Hi-Kool ด้วยนะคะ ให้บรรยากาศเย็นฉ่ำสบายและเป็นส่วนตัวแน่นอนสำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน หรือว่าคอมเมนต์มานะคะ แล้วติดตามกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ